น้องจะมีน้ำสีขาวขุ่นนะครับ เห็นไหมครับอันนั้นเกิดจากการหมักหมมนะของน้ำปัสสาวะ หรือว่าน้ำอสุจิของน้องหมาเองนะครับ น้องเป็นตัวผู้นะเห็นไหมครับ น้ำอันนี้ไม่ได้เกิดไม่ได้เป็นหนองไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้เกิดการอักเสบนะครับ แต่ว่าเกิดจากการหมักหมมของน้ำปัสสาวะที่ค้างอยู่ใน ถุงหุ้มองคชาตของน้องหมาตัวผู้นะครับ หรือว่าถุงหุ้มจุดกระจูของน้องนั่นเองเรียก
น้องพูเดิ้ลนะครับน้องมีปัญหาเรื่องขนพันกันนะครับ หลายจุดนะเดี๋ยวพี่ช่างจะตัดขนให้ แล้วก็แต่งขนบริเวณฝ่าเท้าด้วยเห็นไหมครับ ถ้ามีขนที่ฝ่าเท้าเยอะๆแบบนี้มันจะเก็บความอับชื้นนะครับทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันที่ฝ่าเท้าของน้องได้นะครับพี่ช่างก็จะตัดสั้นให้ แล้วก็ขนบริเวณก้นนะครับ ถ้ามันกระจุกเยอะเนี่ย มันก็จะทำให้การขับถ่ายนะครับ ติดขัดนะทำให้อึมาติดขนบริเวณก้นเยอะนะครับทำให้อุดตันนะครับ น้องก็จะถ่ายยากสั่นแค่ลูกแป๊บเดียว เห็นไหมครับขนน้องถอดแบบนี้นะ ต้องหมั่นสางขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ป้องกันขนเป็นก้อน ป้องกันการเป็นสังกะตังนะครับ ไม่งั้นขนจะเป็นสังกะตัง แล้วมันจะทำให้ต้องโกนขนนะครับ ขนที่เป็นสังกะตังมันจะเก็บความอับชื้นทำให้เกิดกลิ่นอับเกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องได้นะ เดี๋ยวพี่ช่างจะดูตัดขนสางขนให้นะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ
พี่ช่างจะให้ดูนะครับ ตรงท้องของน้องนะ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงบริเวณจุดจูของน้อง นอกจากมีขนปกคลุมเยอะแล้วมันจะทำให้เก็บความอับชื้นไว้นะครับทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นแนวผื่นคันแล้วยังมีตรงปลายจุดจูของน้องสั่นนะภาพก็เลยไม่นิ่ง จุดจูของน้องจะมีน้ำสีขาวขุ่นนะครับ เห็นไหมครับอันนั้นเกิดจากการหมักหมมนะของน้ำปัสสาวะ หรือว่าน้ำอสุจิของน้องหมาเองนะครับ น้องเป็นตัวผู้นะเห็นไหมครับ น้ำอันนี้ไม่ได้เกิดไม่ได้เป็นหนองไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้เกิดการอักเสบนะครับ แต่ว่าเกิดจากการหมักหมมของน้ำปัสสาวะที่ค้างอยู่ใน ถุงหุ้มองคชาตของน้องหมาตัวผู้นะครับ หรือว่าถุงหุ้มจุดกระจูของน้องนั่นเอง เรียกจุดกระจูดีกว่าเนาะดูน่ารักกว่า อันนี้เวลาที่เราอาบน้ำเราก็ต้องปิ้นล้างเอาจุดกระจูข้างในน้องออกมาล้างด้วยนะครับ ไม่งั้นตัวที่น้ำสะสมหมักหมมพวกนี้มันก็จะยังไม่หมดไปนะ แล้วก็จะมีเรื่อยๆ ถ้าเราอาบน้ำให้เอง ถ้าเจ้าของอาบให้เองก็ควรจะปิ้นจุกกระจูของน้องออกมาล้างทำความสะอาดด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำอันนี้มันจะมีกลิ่นคาวนะครับ กลิ่นเหม็นคาว แล้วก็อาจจะไปอาจจะไปคุกคีกับเราแล้วมาติดเสื้อผ้าติดที่นอนเราพวกนี้นะครับ แล้วก็ ควรจะเช็ดนะครับ ถ้าเป็นทุกวันก็ควรจะเช็ด แต่ถ้าเกิดอาบน้ำเราก็จะปิ้นล้างให้น้องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ช่างดูแลตัดขนส่วนนี้ให้นะครับ แล้วก็ ปิ้นล้างทำความสะอาดให้ครับ
พี่ช่างจะให้ดูตรงบริเวณจุดจูของน้องนะครับ ที่พี่ช่างบอกไปนะว่าควรจะปิ้นล้างจุดจูให้น้องนะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำหมักหมมที่เป็นน้ำมาจาก น้ำปัสสาวะหรือว่าน้ำอสุจิของน้องเองนะครับ อันนี้นะครับ เราควรจะปิ้นเอาจุดกระจูข้างในออกมาล้างด้วยนะครับ เพื่อลดกลิ่นคาวลดการหมักหมมนะครับ แล้วก็พี่ช่างจะให้ดูเท้าที่มีขนปกคลุมบริเวณอุ้งเท้านะครับนี่นะฮะเดี๋ยวพี่ช่างจะตัดขนสั้นให้เพื่อที่จะ ลดผื่นแดงผื่นคันนะครับที่อุ้งเท้าของน้องนะครับตัดเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราจะได้ลดกลิ่นอับด้วยนะอันนี้น้องน่าจะเป็นลักษณะของผื่นแดงผื่นคันเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับที่ฝ่าเท้าของน้องนะพี่ช่างจะตัดขนออกให้เพื่อลดความอับชื้นนะครับสาเหตุของการเกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันนะครับที่ผิวหนังของน้องนะหลายจุดเลยนะครับที่น้องเป็นเดี๋ยวพี่ช่างจะตัดขนสั้นให้ทั้งตัวเลยนะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงครับ อันนี้พี่ช่างให้ดูนะครับขี้หูแล้วก็ขนหูนะครับพี่ช่างถอนขนในช่องหูออกให้แล้วนะเพราะว่ามันสะสมกับขี้หูแบบนี้นะครับมันเกิดการหมักยีสต์น้องจะเกิดอาการคันหูได้แล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะครับในช่องหูของน้องนะควรจะหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัก สองถึงสาม วันครั้งนะครับถ้าเป็นลักษณะของการมีขี้หูที่เป็นยีสต์แบบนี้นะครับต้องหมั่นเช็ดให้บ่อยๆเลยจะได้ลดกลิ่นที่เหม็นแล้วก็ลดอาการคันหูของน้องด้วยนะครับ พี่ช่างจะเช็ดทำความสะอาดให้ด้วยครับ นี้เป็นส่วนของตาของน้องนะครับน้องจะมีขี้ตาสะสมเห็นไหมแล้วก็มีลักษณะของขี้ตาที่เป็นตาแฉะนะครับมีขี้ตาสีเหลืองแฉะแบบนี้นะน้องน่าจะเป็น ต้อด้วยแหละครับเห็นไหมตาน้องมีความฝ้านะครับฝ้า ต้องมาตรวจสอบ ดวงตาของน้องด้วยนะครับเพราะว่าขนที่ปกคลุมแบบนี้นะอาจจะทำให้เกิดการสะสมของสิ่งสกปรกที่ดวงตาของน้องนะครับทำให้น้องอ่ามีขี้ตาสะสมแบบนี้แล้วน้องจะตาปิดนะน้องจะมองไม่ไม่ถนัดแล้วก็มีน้ำตาไหลออกตลอดเวลานะครับควรจะหมั่นเช็ดเอาขี้ตาออกจากดวงตาของน้องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่ช่างตัดแต่งขนบริเวณใบหน้านะครับไม่ให้มันปกคลุมปิดดวงตาของน้องนะจะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายด้วยแล้วก็ตัวน้องจะเป็นยีสต์ทั้งตัวในการเป็นยีสต์ก็คือการเป็นผิวหนังที่มีกลิ่นนะครับ อาจจะเกิดจากเชื้อต่างๆนะครับที่ทำให้ผิวหนังน้องเป็นขุยแล้วก็มีกลิ่นนะครับ ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังน้องด้วยโอเคครับเดี๋ยวพี่ช่างดูแลให้ครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เสร็จแล้วนะครับน้องพูเดิ้ลน้องมีปัญหาสุขภาพผิวหนังนะครับพี่ช่างก็เลยตัดทรงขนสั้นให้นะครับเพื่อที่จะดูแลได้ง่ายขึ้นแล้วก็ลดความอับชื้นที่ผิวหนังและขนของน้องนะครับการที่เป็นโรคผิวหนังก็ไม่ควรจะมีขนยาวนะเพราะว่ามันจะเก็บกักความอับชื้นไว้ทำให้ผิวหนังรักษายากนะครับอันนี้เห็นไหมครับตรงฝ่าเท้าของน้องพวกนี้จุดไหนที่ เปลือยเท้าได้พี่ช่างก็จะเปลือยออกให้หมดเลยนะมันจะได้ไม่ไม่มีความอับชื้นนะครับแล้วก็รักษาได้ง่ายขึ้นตรงที่ถูพี่ช่างที่ล้างให้แล้วนะครับที่ว่ามันมีน้ำหมักหมมนะครับตรงปลายจุกของน้อง เช็ดทำความสะอาดช่องหูให้นะครับที่มีผื่นแดงแบบนี้นะเป็นเพราะว่ามันมีความอับชื้นเป็นเวลานานๆนะครับเห็นไหมครับผื่นแดงทั้งหูเลย สองข้างเลยนะครับอันนี้พี่ช่างเช็ดทำความสะอาดให้แล้วนะครับแล้วก็ถอนขนหูให้แล้วครับ โอเคครับอาบน้ำตะโกนร้าน
ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอค่ะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบค่ะ มีบริการรับส่งด้วย นัดหมายจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันนะ
ครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ